สวัสดีครับผมช่างแม็กจากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้อยู่กับเครื่อง เป็น Computer ตั้งโต๊ะนะครับผม เครื่องนี้เช็คแล้วอาการคือสายส่งข้อมูลเสียนะครับเป็นสาย SATA นะครับผม เดี๋ยวจะมาทำการเปลี่ยนกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นต้องเปิด ฝาหลังก่อนนะครับผม แล้วก็มาไขน็อต ฝาหลังเลยนะครับผมตัวนี้จะเป็น กระจกนะครับต้องระวัง จะเห็นว่าของลูกค้าเป็นฮาร์ดดิสก์ 2.5 เป็นตัว SSD 2.5 นะครับผมอยู่ทางด้านหลังเลยมองเห็นเลยนะครับ แล้วก็เปิดฝาแล้วก็เปลี่ยนสายได้เลยครับผม ครับ จอเป็นฝาเป็นกระจกนะครับต้องระวัง แล้วเราก็ ดึงสายออกมาได้เลยครับผม นี่นะครับสายส่งข้อมูลนะครับสาย SATA ครับแล้วก็ออก นะครับก็ถอดสายออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วก็นำสายใหม่นะครับใส่เข้าไปได้เลยครับผม ดูครับสายใหม่ การสายใหม่นะครับผม ใส่เข้าไปที่ ช่อง SATA ได้เลยครับ เดี๋ยวนี้ผมจะแหย่ไปทางด้านหลังแล้วนะครับ นี่ครับใส่สายเข้าไปแน่นเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไปดูสายข้างหลังได้เลยครับผม เราก็จัดสายให้ดีๆนะครับผมว่าจะวางอยู่ตำแหน่งไหน แล้วก็เสียบเข้าไปที่ตัว USB ได้เลยครับ แค่นี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม แล้วก็เลือกจัดสายให้ดีครับ แล้วก็ปิดฝาได้เลยครับผม นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเปลี่ยนสาย SATA วันนี้ช่างแม็กขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ